สงกรานต์ เป็นประดิษฐกรรมทางสังคมแถบภาคพื้นทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่รับวัฒนธรรม พุทธศาสนา พราหมณ์จากอินเดีย แบ่งออกเป็นสองระดับ ระดับการควบคุม ดูแล จากรัฐสู่สังคม ก็จะเป็นพิธีในส่วนกลางของรัฐ เป็นพิธีพราหมณ์ผสมปนกับพุทธ เน้นอยู่ที่การพยากรณ์ การทำการเกษตร สถานการณ์การเมืองปกครองในช่วงปีที่จะมาถึงในระดับชุมชนที่ห่างไกลออกมาจากรัฐ ด้านหนึ่งก็จะรับกฎเกณฑ์การพยากรณ์มาจากส่วนกลาง เพื่อคาดหมายว่าการปลูกจะได้ผลดีมากน้อยเพียงใด ขุนนางจะเข้ามายุ่งเกี่ยวมากน้อยหรือไม่เพียงใด ด้านหนึ่งก็เป็นประเพณีที่ทำให้เกิดการลดความตึงเครียดทางสังคมที่เกิดขึ้นในชุมชนระหว่างการดำรงชีวิตร่วมกันในปีที่ผ่านมา เพื่อที่จะได้กลับเข้ามาร่วมมือร่วมใจกันในการประคับประคองชีวิตการผลิตและชีวิตทางสังคมชุมชนให้ดำเนินต่อไปในปีที่จะมาถึง แต่ในตัวพิธีกรรมก็ทำให้ความสัมพันธ์เชิงอำนาจนั้นอ่อนละมุนขึ้นกว่าในยามปกติ โดยที่อำนาจของผู้ใหญ่ในชุมชนก็จะใช้ไปในทางละมุนละม่อม พร้อมกันไปนั้นผู้น้อยในชุมชนก็คาดหวังว่าจะได้รับความเมตตาเป็นพิเศษ รวมทั้งจะได้รับการอภัยต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา ในช่วงสงกรานต์จึงมีข้อห้ามไม่ให้ละเมิดความสัมพันธ์ทางอำนาจอย่างชัดเจน สงกรานต์จึงเน้นที่ให้ความเคารพอย่างสูงต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนทั้งพระสงฆ์และฆราวาส เช่นการรดน้ำดำหัวของผู้ใหญ่ในแต่ละชุมชน
การขยายตัวของรัฐและความเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสมัยใหม่ ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาได้ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในประเพณีสงกรานต์ในหลายมิติ มีทั้งในส่วนที่ตอกย้ำความสัมพันธ์ทางอำนาจลักษณะเดิม และในส่วนที่เกิดความเสมอภาคมากขึ้นในสังคม ส่วนที่ตอกย้ำความสัมพันธ์ทางอำนาจลักษณะเดิม จะเห็นได้ชัดเจนว่าในเขตพื้นที่ของการเมืองหรือพื้นที่ของธุรกิจ จะพบได้ว่าประเพณีสงกรานต์ที่เน้นการรดน้ำดำหัว หรือขอขมาขอพรปีใหม่ไทย จะถูกจัดให้แก่นักการเมือง ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นักธุรกิจ เจ้าของธุรกิจระดับต่างๆ โดยผู้น้อยลูกน้องก็จะขอขมาผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ก็จะให้อภัยรวมทั้งจะกล่าวในทำนองว่าที่ผ่านมาหนึ่งปีก็ลืมๆกันไป และร่วมแรงร่วมใจกันทำงานต่อไปให้สำเร็จลุล่วงดีที่สุดในปีหน้า และแล้วทุกคนก็มีความสุขในความสัมพันธ์เชิงอำนาจแบบเดิม ส่วนที่เกิดความเสมอภาคมากขึ้นในสังคม จะเห็นได้ชัดเจนในการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ของสงกรานต์โดยทั่วไป กล่าวคือชุมชนชนบทได้เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีใครยืนอยู่กับการทำเกษตรกรรมแบบเดิม ชีวิตของผู้คนผูกโยงใยกับชีวิตของเมืองทั้งสิ้น ระบบอำนาจในชุมชนเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ผู้มีอำนาจหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในชุมชนไม่ใช่คนที่ผูกโยงใยอยู่กับการผลิตหรือระบบความรู้แบบเดิม หากแต่ต้องเข้ามาผูกอยู่กับอำนาจส่วนกลางหรือมาจากการเลือกตั้ง ซึ่งเสมอภาคมากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้จึงทำให้สงกรานต์ในชุมชนแบบเดิมสูญสลายไปหมด และทุกคนก็เข้ามาสู่การเล่นสงกรานต์ในเขตเมืองแทน พื้นที่ในเขตเมืองที่จะให้มีงานสงกรานต์จึงเป็นพื้นที่เปิดกว้างให้แก่กิจกรรมการสาดน้ำอย่างเสมอภาค และไม่มีลำดับของอำนาจในพื้นที่ของการเล่นสงครามน้ำ อำนาจที่เคยอยู่ในพื้นที่ปกติก็จะถูกเล่นมากที่สุด คนรุ่นใหม่ที่อายุ สามสิบ ลงมาจะคุ้นเคยและสัมผัสวันสงกรานต์ในลักษณะของความสนุกสนานในการเล่นน้ำอย่างมีความเสมอภาคกันเท่านั้น เพราะพวกเขาและเธอเติบโตมาอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยสำนึกของปัจเจกชน การเล่นน้ำอย่างเสมอภาคถือได้ว่าเป็นความสนุกสุดยอดของคนกลุ่มนี้ ขณะเดียวกัน ในระดับสังคมก็ได้สร้างความหมายใหม่ให้แก่วันสงกรานต์ โดยเน้นให้เป็นวันครอบครัว เพราะเป็นช่วงของวันหยุดยาวที่คนทำงานในเขตกรุงเทพมหานครจะเดินทางกลับบ้านที่หัวเมืองต่างๆ ซึ่งโดยมากแล้วเป็นคนที่ต้องละทิ้งครอบครัวมาทำงานหางานในกรุงเทพ ดังนั้นจึงเน้นเพียงแค่ว่าเป็นวันกลับไปอยู่ร่วมกับครอบครัวเท่านั้น แต่ไม่ได้สร้างรายละเอียดใหม่ว่าควรจะทำอะไร อย่างไร ให้แก่ครอบครัว ปล่อยให้คนทั่วไปประยุกต์ประเพณีมาปรับใช้ในวันครอบครัว ก็คือ การรดน้ำพ่อแม่ ปู่ย่า ตายาย เพื่อขอขมาและขอพรในวันสงกรานต์แบบเดิม ซึ่งก็กลายเป็นเรื่องของครอบครัวโดยแท้ ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆ ระหว่างครอบครัวกับชุมชนอีกต่อไป
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ย